วันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่จังหวัดสุโขทัย กรมชลประทาน โดยนายวัชระเสือดี ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมชลประทาน ด้านบำรุงรักษา พร้อมคณะผู้บริหารสำนักงานชลประทานที่ สี่ ร่วมติดตามผลการดำเนินงาน โครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำยม บ้านหาดสะพานจันทร์ ตำบลป่ากุมเกาะ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย โอกาสนี้ องคมนตรีได้มอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานให้แก่ราษฎร พร้อมตรวจเยี่ยมโครงการปลูกต้นไทรย้อยใบแหลม และได้ให้ข้อเสนอแนะการดำเนินงานโครงการค่ะ และลงพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำแม่มอกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเวียงมอก อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง พร้อมนี้ได้เปิดระบบส่งน้ำเพื่อส่งน้ำไปยังพื้นที่ชลประทาน ต่อมาได้ติดตามผลการดำเนินงานโครงการท่อระบายน้ำท่าไม้แดง ตำบลไทยชนะศึก อำเภอทุ่งเสี่ยม จังหวัดสุโขทัย เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน